อ่าลำสุดท้ายในวันนี้นะครับของอ่าพี่ธงชัยนะฮะนี่ขยับได้ด้วยนะฮะนี่นะฮะ
นี่ใช่ไหมครับ
อันนี้เน่เน่มีมี
ตามมาตลอด
เอาไหม
ยังอีกตัวหนึ่ง
ฮะเอามีหลายตัวเหรอ
อันนี้นั่งนิ่งเลยเหรอ
อ๋อ
อยู่อีกตัวหนึ่ง
อ่ะ ไหนบินให้ดูหน่อยอยากเห็นจังเลยลำเนี้ย
โอเคปัด
เออเอา เอาเอาโอ้เอา เอา โอ้
Don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me?
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้อาจจะมีภาพหรือเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชนซึ่งจะเกิดการพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้น้องๆหนูๆที่เข้ามารับชมต้องได้รับคำแนะนำจากท่านผู้ปกครองด้วยครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับนะครับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับ วันนี้มาเจอกับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับกับช่องของเอกสายหมุนแบบนี้นะครับกับบรรยากาศสนามบินกกโกวันนี้นะครับผมอยู่ที่ สนามบิน กกโกนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเอาบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆทุกๆคนนะครับกับในเรื่องของการเล่นเครื่องบินปีกนะครับหรือว่าจะเป็นเฮลิคอปเตอร์มีหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่แน่ใจนะครับก็ทุกอย่างเลยนะครับสำหรับในนี้นะครับแล้วก็ก่อนอื่นนะครับ ผมมีแบตเตอรี่มานำเสนอนะครับกับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับก็ อันนี้ก็จะเป็นยี่ห้อ Xtel นะครับ Xtel เป็นผู้สนับสนุนรายการของผมนะครับก็ เดี๋ยวจะมีแบบอื่นมาให้ดูด้วยนะครับอันนี้จะเป็น สิบเอ็ดจุดหนึ่ง โวลต์นะครับ สามสิบ ซี นะครับ สาม เอส คือเป็นสามเซลล์นะครับ สาม เอส ก็คือสามเซลล์ นะครับ สามสิบ ซี อันนี้อยู่ก้อนละ สี่ร้อยยี่สิบ บาทนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ ทักกันเข้ามานะครับทักมาหาผมโดย add มาทางเบอร์โทรของผมที่อยู่ทางด้านบนนะครับ add มาแล้วก็ add ไลน์มาสนใจก็สั่งซื้อกันได้นะครับกับผมนะครับเอกสายหมุนนะครับวันนี้มีแบตมานำเสนอกับเพื่อนๆนะครับ ยี่ห้อ Xtel นะครับ สามเซลล์สามเซลล์จะใส่กับเป็นพวกเครื่องบินปีกหรือว่าจะใส่เป็นเรือก็ได้นะครับหรือว่าเราจะไปใส่ตัวสตาร์ทไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินปีกหรือว่าอะไรที่แบบได้หมดทุกอย่างนะครับที่เป็นสามเซลล์นะครับถ้าใส่ฮอหกเซลล์ไม่ได้นะครับต้องใช้แบบเป็นสามเซลล์เท่านั้นนะครับก็จะเป็นแบบเป็นพวกปีกบินไพลอนร่มบินนะครับเครื่องบินปีกได้หมดนะครับก็สนใจก็ทักกันเข้ามาอ่ะสำหรับในวันนี้ก็บรรยากาศสนามบินโกโก้นะครับวันนี้มีแต่ความสนุกสนาน จะเอามาฝากเพื่อนๆกันนะครับ
ใช่ไหม
ที่นี่นะครับมีแต่เครื่องบินน้ำมันแล้วนะครับตอนนี้ นะฮะอันนี้เป็นลำของท่านสกานะครับหรือ ฉายาของเขาคือนักบินหน้าตาตายด้านนะฮะ นะครับมีนักบินอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะ ฉายานะนักบินหน้าตาตายด้านเอาวันนี้ทักทายเพื่อนๆหน่อย
ดีครับ
ครับ ไฟฟ้านี่ไม่เล่นแล้วใช่ไหม
ไม่เล่นแล้วครับเลิกเล่นครับเล่นแต่น้ำมันครับ
เลิกเล่นแล้วเล่นแต่น้ำมันแล้วเนาะ
ครับ
มันสกปรกดีนะ
ได้ครับ
เยิ้มเยิ้มมือมันดี
ไฟฟ้าพังหมดแล้ว
ไฟฟ้าพังหมดแล้วนะท่านสกาเขาบอกแบบนี้ นะครับสวยงามเลยลำนี้
ใช่ แต่ตอนนี้ว่าถ้าเกิดเรา
ที่ผสมเมื่อวานน่ะ
ของถนอมนะเที่ยมา
อ๋อเลปิคอนน่ะเหรอ
โอ้ครึ่งกะลอนใหญ่เลยผมไปเทรวมแล้วผมได้เยอะ
อันนี้ใหม่มากเลยอ่ะอันนี้แบบเพิ่งประกอบเพิ่งประกอบใหม่ใช่ไหม
เพิ่งซ่อมเสร็จ
เพิ่งเพิ่งซ่อมเสร็จ
มามันเละอ่ะ
มันเละมันมาเละแล้วก็ซ่อมมา
มันเละอ๋อนี่คือเละ
ครึ่งลำ
อ๋อเหรอ
ทั้งลำ
ทั้งทั้งลำอ่ะคือ
ทั้งลำเลย
ข้างล่างอ่ะฉีกหมดเลย
อ๋อ
และนี่ซ่อมมาใหม่
ไม่มีอะไรที่เป็นไฟฟ้าแล้วทุกวันเนี้ย
ไม่มีครับ
ไม่มีแล้วมีแต่น้ำมันแล้วใช่ไหมทักทายเพื่อนๆหน่อย
สวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับ วันนี้มีแต่น้ำมันลำเดียวใช่ไหมวันนี้
น้ำมัน สปอร์เตอร์
ลำเดียวอิ่ม
ลำเดียวก็อิ่มแล้วเนาะ
ใช่
อันนี้เป็นน้ำมันที่เตรียมมาเนาะ
ใช่
สนามลงยากหน่อยวันนี้
แต่อันนี้อันนี้เป็นวิทยุที่ใช้กับลำนี้ใช่ไหม
ใช่
อือหือ
Open ที เอ็กซ์
Radio Master ที เอ็กซ์ สิบสอง
รีโมทแบบว่าเจ๋งๆอ่าเตรียมตัวแล้วนะฮะจะขึ้นแล้ว
อันนี้เป็น Sport Trainer
Sport Trainer
ใช่ท่อนท้ายเนี่ยจะเป็น Sporter ด้านหน้าจะเป็นเทรนเนอร์
<laughs> เฮ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรอวะเนี่ย
ได้
โอ้โห
ลูกผสมลูกผสม
ลูกผสมใช่ไหม
ของสกาหน้านิ่ง
สกาหน้านิ่ง
อ่า
จริงๆก็ถอดเปลี่ยนใหม่ได้นะ ทำแบบประหยัด
ใช่จริงๆให้มันตัดหัว เพราะว่าที่เน้นคือไม่ได้เพิ่มเติมอะไรอันไหนเสียก็ตัดทิ้งตัดทิ้งแล้วก็ส่งไม้ใหม่เข้าไป
โห
เนี่ยหอยกาก็แน่นอนเนี่ยเป็นไงเป็นไงโอ้
ว้าว
เราบินช้าเลย
โอ้โห
เป็นไง
สวัสดีครับ
หายไปไหนนานเลย
ผมหายไปอยู่บนโลกใบนี้แล้วครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หายไปไหน
พอดีมาวันนี้มี
<laughs> วันนี้มี
เฟิร์สใหม่ลำนึงก็เฟิร์สใหม่นะ
พอดีช่วงช่วงนี้มันใกล้ปิดเทอมไงงานมันยุ่ง เสาร์ที่ก็ไม่ได้หยุดเลย อ่าวันนี้มีเป็น Sportster มาเนาะไปตัดผมมาใหม่ครับพี่สุธี ผมทรงผมทรงอะไรขัดใจเมีย
เนี่ยเดี๋ยว
ทรงอะไร
เขาเรียกเขาเรียกอะไรนะ
ทรงอะไร
ทรงทหารใหม่เขาบอกว่า
อ๋อทรงทหารใหม่ อ่าวันนี้มา
ไม่น่าบินเลยเมื่อกี้ขึ้น
อ่ะ
ส่งให้ต้าเลย
อันนี้เป็นไฟฟ้าอ่าเราก็มีเพื่อนแล้ววันนี้มีไฟฟ้ามาเล่นแล้ว นะครับ วันนี้มีไฟฟ้าด้วย
เฮ้ยมันลื้อแล้วมันดีขึ้นไง
มาแล้ว signature สำหรับสนามโกโก้วันนี้นะครับเพื่อนๆนี่ครับเครื่องบินอะไรก็ไม่รู้นะฮะ
ไม่ต้องดูว่าอะไร
ทำ
โบก
มีนักบินด้วยนะ
เดี๋ยวโบกมือก่อน
มีโบกมือด้วย
ผู้หญิงผู้หญิง
ฮะผู้หญิงใช่ไหม
ผู้หญิง
อ่า
โอ้โห
มือเดี๋ยวโบกมือ
ทำไปได้ทำไปได้นะฮะ แปลว่าอยู่บ้านนี่เหงาเหงานะเนี่ยพี่ใช่ไหม
เงาแน่นอน
ใช่ไหม เหงาหน้าดูเลยนะ เนาะ
เนี่ยตอนขึ้นนะโบกมือปุ๊บปุ๊บเลย
อืม อืมเดี๋ยวเรามาดูลำนี้บินกันดีกว่านะครับเพื่อนๆว่าจะเป็นยังไงนี่มีไฟด้วยนะ
มีครบหมดแหละ
นี่มีไฟตรงนี้ด้วย
ไปรอบหนึ่งล่วง
ครบไปแล้วอะไรนะมี
แล้ว
<laughs> โอ้แล้วห้องนักบินนี่มัน
ขนาดนี้เห็นล่องเลยเนี่ยไฟ แอล อี ดี ขนาดนี้
โอ้ <laughs> สเกแบบนี้มันเป็นนี่มันมีที่เดียวในเมืองไทยนะเนี่ยสนามโกโก้เนี่ยหาดูที่ไหนไม่ได้แล้วนะเนี่ย ไอ้ไล่ห้องนักบินไอ้ที่มันเป็นเรือนไม้นี่ไปหามาจากไหนเนี่ย
ไม่ต้องถอด
ฮะพี่ธงชัยแล้วใส่แบต
แล้วเพียงแต่วันนั้นฐานมันเลื่อนพอฐานเลื่อนปุ๊บหนักตูด
ห้องนักบินเนี่ย ทำ
เลย
อ๋อ
ตามใจคนคนขับนั่นน่ะ
บังคับไม่ได้
เหรอ
เพราะว่าคนขับมันตัวใหญ่ไง
อ่าเดี๋ยวมาดูว่าเขาใส่
ห้องนักบินต้องใหญ่
อ๋อเขาใส่แบตจากใต้ท้องด้วย
กากา
อ๋อห้องนักบินต้องใหญ่ตามคนขับ
ไปไม่ได้
มีใส่แบตอยู่ใต้ท้องด้วยนะฮะ
ต้องถ่วงมาตูดไง
อืม
เสียบแล้วก็
เพราะว่าข้างหน้ามันหนักไปหมดแล้วใช่ไหม
เสียบก่อน ถูกต้อง เปิดหมดใช่ไหม เปิดมาแล้วเสียบไปเลย อ่าก็ยัดไปธรรมดาไปทางนู้นน่ะข้างหน้าน่ะเออ
มียัดแบบพิเศษไหมมียัดแบบธรรมดา
เฉียงเฉียงไปหน่อยนึง เฉียงเฉียงไปนู้นหน่อยนึง
เออ
เอ บี ซี ด้วยโอ้
โอ้โห
ก็
เดี๋ยวนักนักนักบินจะอ้วกแตกแล้วนักบินมันหงายท้องเนี่ย
จะหาสี่เซลล์อยู่
เฮ้ยนักบินมันหงายท้องอยู่เนี่ยโอ้
สี่เซลก็แรงขึ้น
เอียงหน่อยเฉียงหน่อยก็เข้าแล้ว
สองพันสองเหรอกี่เซลล์เนี่ยสี่เซลล์
มันต้องสี่เซลล์นี่มันไม่ได้มันสามเซลล์
อืม
สี่เซลก็จะ
ไม่ค่อย
ไป
อ่าเดี๋ยว
คือ
ดูลำนี้
อ๋อตัวนี้ไม่ได้ต้องอีกตัวหนึ่ง
อ้าว
ฮะอ๋อมีหลายตัวเหรอ
เรือตัวนี้ ตัวนี้นั่งนิ่งเลยเหรอ
อ๋อ
ตัวมันอยู่อีกตัวหนึ่ง
ไอตัวนั้นใส่
อ่ะ
ยกมือเลย
แล้วมา
ไหนบินให้ดูหน่อยอยากเห็นจังเลยลำเนี้ย
เดี๋ยวเช็คก่อน
โอ้ไปแล้วครับไปแล้ว
โต้ลมดีจังเลย
เอ้ยเอา เอ้ยเอา
นี่โถ่
โอ้
จะไม่ถ่ายเลย
ไม่มันมันขึ้นแล้วมันเลี้ยวเลย ต้องแก้ใหม่
ไม่ไม่ไม่
โอ้นักบิน
นู่นไปนู่นเลย
ไปไปยังไม่ไม่เสียหายด้วยเลยขยับไปงุ้ยหน่อย
ต้องการต้องช่วยมันหน่อย
โชว์นักบินไป
อ่ะไป ผมสงสารนักบินมากเลยนะเนี่ย
ไม่เอา
อ๋ออ๋ออ๋อ
ได้ออกไปเลย
อันนี้อันนี้คือเปิดแบบว่าให้มัน
ออกไปเลยหรือ
ออกไปเลยเนาะ
โชว์
อ่าจะโชว์นักบินนะ
ใช่
อย่าเพิ่งยกดิไปยาวๆหน่อย
อ้าว รอบนี้ไม่รู้จะขึ้นได้หรือเปล่าลองดูนะ เออเอา ไม่เป็นงั้นน่ะ
ไอ้ไอ้คนบินมันคิดไม่ออกว่ามันมายังไง
เอา
แล้วไงเส้นมันหลุดแล้ว
เดี๋ยวให้ลองให้สกาขึ้นดูสิ
เลยรู้เลยเนี่ย
เออ
ไม่ใช่มันหลุดมันไม่มีท่อกาวร้อนยิงเนี่ยนี่ไง
อ๋อไอ้นี่มันหลุด
เออเนี่ยเนี่ยหลุด
อ๋อจบเลย
แต่ว่าอะไรมันไม่เสียหายหรอกเพราะว่ามันไม่ได้ลงแบบนั่นมันลงมาธรรมดานี่ไง
ไปเอาไปแก๊สลนได้ไหมมันจะต้านนักบินหรือเปล่า
อ่าเดี๋ยวนักบินยังไม่ต้องใส่เนาะเอาบินก่อนแล้วค่อยนักบินใส่
แหมมันขาดรัดไปหมดแหละ
เยอะไปเปล่า
แต่ผมรู้สึกอย่างนี้นะผมรู้สึกว่า ซี จี มันไม่ได้ว่ะ
ใช่มันแต่แต่หัวมันก็หนักอยู่นะ แต่ว่ามันยังไงไม่รู้มันมันมันบอกไม่ออก
อ๋อ
มันเยอะไปเปล่า
แน่ไงคนก็มาเต็ม
จริงมันบินได้แต่มันยังไง
โอ้โหนักบินนี่สุดยอดจริงๆเลย
ไม่ออกว่ะ
โอ้เลย
โอ้ขาวโบ้เลย
โอ้ยนี่ต้องทิปแล้วทิปใส่ตรงนั้นแล้ว
จำได้แบบของใครเนี่ยลำเนี้ย
ของผมเนี่ยแหละผมจำได้อยู่มันกลายเป็นแบบนี้ไปแล้วใช่ไหม
อันนี้สีส้มอันนี้สีส้มไง
เดี๋ยวเราทักทายก่อนสวัสดีจ้า สวัสดีวันนี้ไปบินวันนี้ไปบินกี่ไฟเอ่ย วันนี้จะบินจะบินที่ไปไหนอะ ดูดูดูเฮ้ยมือมือมันกลับได้ด้วยอ่ะ เออ เออ เออเข้าใจทำเนาะ อันนี้อยู่บ้านนี่เหงาใช่ไหม เหงาใช่ไหมเนี่ย
ใหญ่เลยแบบ
โอ้
แก้อุ่นอะไรอย่างเงี้ยไม่มี
เออ
นี่เราบิน
เนี่ยแหละ signature อีกลำหนึ่งนะฮะเป็นแบบว่าตุ๊กตาขยับได้ด้วยนะฮะอันนี้
อันนี้ก็คือ
เดี๋ยว ตอนแรกมันเป็นตอนแรกมันเป็นปีกล่างนะ เออ
จำไม่ได้เหรอ
จำได้แล้วลำ
ช่วงเขาแล้วน่ะ
จำได้แล้วจำได้แล้วมัน
เออะไรนะ
นี่นี่พี่หายไปนานเป็นเดือนแล้วพี่กลับมาพี่เป็นแบบนี้เลยใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยไอ้นี่บินไปแล้วมาบินที่นี่ไปแล้ว
แล้วอยากเห็นลำนี้บินอ่ะ
บินขึ้นไปแล้วเสร็จแล้วมันดับไง
อ๋อ
มอเตอร์ดับเลยล่อนมาก็หักไป
อ๋อ
สองก็ตกข้างทาง
โอ้มีเรือมงเรือนไม้อะไรด้วยนะนี่ทำเหมือนด้วยแล้ว
ลำนี้บินแล้ว
คือแขนมันขยับได้ใช่ไหม
หัวเหอขยับได้หมด
เหรอ โอ้ อ่าเดี๋ยวดูลำนี้บินนะครับเพื่อนๆ ดูซิว่ามันจะเป็นยังไง
ลำนู้นไม่ขึ้นแล้วเมื่อกี้ โอ้สกาบินไปแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวดูปันนี้ดิ
ขึ้นเลยใช่ไหม
อ่า อันนี้ผมสวายอันนี้ไม่ได้ทำคนูปี้เพราะว่าจะโชว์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 สรีระ
ปิวว่อนเลยอ่ะ
เออ
ขึ้นเลยไหมขึ้นเลยไหม
ปิวแล้วเนี่ย
เป็นไงลมแรงจัด ตัวนี้มันเบามากอ่ะเบากว่าตัวนี้
ปิวแล้วล่ะ
มอเตอร์ก็ตัวเล็กมอเตอร์สองหนึ่งอ่ะ อันนี้น่าจะบิดกับร้อยเลยมึงเนี่ย
โอ้โหมันก็มันดูดผมเข้าไปในใบพัดจ้ะวะ
ไม่ดูดหรอกมันอยู่ข้างหน้ามันมันจะถอยหลังอย่างเดียว
ไม่ดูดนะ
เห็นไหมผู้หญิงอ่ะ
อ่าดูที่ว่าจะขึ้นไหม นั่นแน่ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เป็นไงหนักขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
เออไม่บอก
เลขร้อยเลยใช่ไหม
สกาบอกว่าไม่ไหวว่ะ
กลับมาได้ไหม
ตายแล้วตายแล้วกลับมาได้ไหมเนี่ย
ไม่ไหวคือว่ามอเตอร์
ตามลมแล้วพี่ดา
ตัวนี้มอเตอร์มันตัวสองหนึ่งอ่ะ
สองหนึ่งใช่ไหม
เออสองหนึ่งสองอ่ะ ไหวไหมเลขเป็นร้อยเลยใช่ไหมล่ะ
เออเข้าท่าเดีย
อ่า โลพาสมาหน่อยให้ให้มือกล้องก็ถ่ายหน่อยก็จะไปทำคลิป
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking six shots, yeah, straight to the face.
อ่า
อ่าลงเลยเปล่าลงเลยเปล่าลงเลยเปล่า อ่า
อ่า อ่า อ่า
ไปไม่พุ่งมาหาช่างกล้องเลย
โอ้ยเฮ้ยมีความสุขตรงนี้แหละคนแก่เนี่ย
เออเออนะ
เอา ผ่านผ่าน ลองลำเขียวบ้างดีกว่า
อ่าลำสุดท้ายในวันนี้นะครับของอ่าพี่ธงชัยนะฮะนี่ขยับได้ด้วยนะฮะนี่นะฮะ อันนี้เน่เน่มีมี
ตะเบะ
นี่อันนี้เวลาเราให้มันโยกนี่คือเราเรามีหมุนหมุนปรับใช่ไหมเราปรับ
จริงๆอะพี่จะใช้มิกก็ได้แต่พี่ไม่เอาไงพี่เอาทีเดียวเลย
อ๋อหมุนหมุนปรับตรงนี้เอา
เออทีเดียวเลย
หมุนไปหมุนมา
ใช้เซอร์โวสองตัวเห็นไหม
อ๋อ
เออ ที่เอวตัวแล้วก็ที่มือตัว มือตะเบะ
มือตะเบะ อ๋อมีทำแบบตะเบะใช่ไหม
เออตะเบะ
อ่าตะเบะผมหน่อยตะเบะผมหน่อย นี่
เล่นบอลนี่เนี่ยลอง
ไม่มียกอก
ไม่มียกอกใช่ไหม
เออ
อ่ะบินเลยดีกว่า
เออ
อันนี้คือยังไม่ได้บินบินแล้วใช่ไหม
บินแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้ว
ตอนนั้นน่ะมันดับ
อ๋อ อ่ะ
อาจจะไม่เป็นก็ได้
อ่าแล้วเร่งไม่ขึ้นเหรอเร่งโอ้ยตกใจเร่งไม่ขึ้นเหรอเร่ง โอ้ย ตกใจตกใจ โอ้ยแรงเลย
แข่งเลยอะ
ตายเลย
เออ
มอเตอร์ไม่พออันเนี้ย
ตกใจเลย
เฮ้ยทำไมมันเร็วจังวะ
เออนั่นน่ะดิ
อย่าบอกนะมอเตอร์ไม่พอ
อ่ะ
มันก็พุ่งขนาด
แรงก็มันเท่าไหร่สี่เซลล์
หกเซลล์
หกเซลล์อันนี้หกเซลล์นะครับเพื่อน
หกเซลล์ ว่ากระชากอย่างนั้น
เออมันมันกระชากเมื่อกี้เนี่ยมันอยู่ดีมันช็อตปึ๊ดไปเลย ไม่ได้
ๆไม่ได้แกล้งอะไรเลยใช่ไหม
ไม่ได้แกล้งอะไรเลยอะตกใจเลย
โอ้โหฝุ่น
หกเซลล์ไม่แรงไม่มีมากกว่านี้แล้ว
อ้าว
อ้าวโอ้
อ้าว
อ้าวโอ้เละนะฮะน่าจะเละ โอ้ปีก
ใช่แม่มือเราอาจจะ
ปีก อื้อหือ
อ่ะมันโยกไม่ได้นักบินตายไหม
เอายังโยกได้อยู่เลยดูดิ
ไม่ตายนักบินไม่ตายเห็นไหมน่ะโยกอยู่น่ะ bye bye
ยัง bye bye ได้อยู่น่ะ โอ้โห ดูแล้วสภาพแล้วแบบไปหมดแล้ว อันนี้ไม่กล้าจับแล้วเนี่ยกลัวมันใบพัดใบคันเร่งมันมันฟันมือว่ะ
มันเป็นไง
โอ้โหล้อเลอะหลุดอะ
ล้อหลุด โอ้ย น้อยน้อยเป็นน้อยเป็นน้อย
เป็นน้อย
งวดที่แล้วเป็นเยอะกว่านี้
ไอ้ปีกปีกปีกมันมันนั่นด้วยนะ
ไม่เป็นไรมันเป็นไม้ทำได้อยู่
อืม
โอ้ย
เราก็ได้งานไง
ได้งานกลับบ้าน
ในงานกลับบ้านหายเหงาแล้วนะเดี๋ยวผมถือล้อให้อ่ะ ล้อหลุดอะไรหลุดนะฮะ
ของเดิมไม่มีไม่มีบิเนียมนะพี่เอาบิเนียมแทงไง
ต้องไปทำปีกใหม่นะเนี่ย
ไม่ถึงกับใหม่แล้วมันก็แค่เลาะเลาะไอ้นั่นออก เฮ้ยมัน
ครับก็สำหรับบรรยากาศในวันนี้นะครับ ก็สนุกสนานเฮฮานะครับ ก็เพื่อนๆมาดูแล้วก็ ไม่ต้องเครียดอะไรมากมายนะครับ กับบรรยากาศแบบนี้ดูแล้วมีความสุขนะครับ กับสนามบินกกโกจังหวัดลพบุรีนะครับ วันนี้ก็ ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยผมจะเอาอาจารย์ ห้าจุดห้า มาบินให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ก็ใครสนใจก็ทักกันเข้ามา แล้วก็ตบท้ายด้วยแบตนะครับ Xtel นะครับ สามเซลล์ สองพันสองร้อย สิบเอ็ดจุดหนึ่ง โวลต์ก็ละ สี่ร้อยยี่สิบ บาทนะครับทักกันเข้ามาใครสนใจก็ สนใจสั่งมาได้นะครับ ตามเบอร์โทรของผมแล้วก็ add ไลน์มานะครับ ทักกันเข้ามา ก็สำหรับในคลิปวันนี้ฝากกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็คลิปหน้าเจอกันกับอาจารย์ ห้าจุดห้า สวัสดีครับ
ไปหลายไฟแล้วแต่ที่หัวหักอะไรนี่ก็
ปีกคลิปไปละ
ลงไม่ดี